ตอนที่หกสิบหก เอ่อ พี่เนสบอกว่าให้ทำตัวดีๆกับเด็กผู้หญิง เฮ้อช่างเถอะ รีบทำให้นางกลับไปเร็วๆ ฮะ เขาดื่มแล้ว ข้าดื่มหมดแล้ว ทำไมเจ้ายังไม่ไปอีก เออ เจ้า เจ้าทำอะไร เออ เจ้าชายเมเนสเป็นเช่นไรบ้าง ท่านฮูบอกว่านี่เป็นเวทมนต์ทำให้จิตใจท่านสับสนเท่านั้น เออ อ้า อ้า เอ๊ะ โฮเทป เจ้าเป็นอะไรไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น เจ้าชายเมเนสถูกเทพชั่วร้ายครอบงำแล้ว เด็กหนุ่มนี่เป็นเจ้าชายหรือ ดี ข้าสามารถยึดประเทศนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อย จากนี้ก็ฆ่าชาวฮอรัสทั้งหมด มินา น้ำเสียงนี้ไม่เหมือนมินา ช่วยด้วย เจ้าชายเมเนสถูกเทพชั่วร้ายครอบงำแล้ว เฮ้อ คิดจะหนีหรือ ข้าไม่ยอมให้เจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์ด้วยร่างของมินาหรอก ฮึม น่าสนใจ เจ้ามาจากที่อื่น และเวทมนต์ที่เจ้าเชี่ยวชาญก็น่าสนใจมากเช่นกัน ไม่รู้ว่าศิลปะการต่อสู้ของเจ้าชายเป็นเช่นไร จะทำอะไรเจ้าได้บ้าง เอ๊ะ คิดจะทำร้ายพี่เนสหรือ ข้ามศพข้าไปก่อน ออกไป นี่เป็นร่างกายของข้า อย่าให้ข้าต้องพูดเป็นครั้งที่สอง มินา หายไป ห้องโถงใหญ่ ฝ่าบาท เทพชั่วร้ายหายไปแล้วพะยะค่ะ อะไรนะ หรือว่ามีบางคนได้รับพลังของเทพชั่วร้าย เสด็จพ่อ คนของลูกเห็นเจ้าหญิงโฮเทปแอบนำของบางอย่างไปให้มินาบางทีอาจเป็นเทพชั่วร้ายก็ได้พะยะค่ะ ฮุส เจ้ารีบไปทางเหนือของเทนนิสตรวจสอบให้ละเอียด หากมินาได้รับพลังของเทพชั่วร้าย เพื่อความสงบของเทนนิสฆ่ามินา เฮ้ ตอนที่หกสิบเจ็ด ทางเหนือของเทนนิส พระเจ้าประทานเวทมนต์ให้เรานานแล้ว มีข่าวรู้ว่า เทพเซ็กชั่วร้ายมีเวทมนต์ดำมืดเพื่อต่อสู้กับเทพฮอรัสที่เรานับถือเป็นเทพชั่วร้ายที่สร้างสงครามในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์นี้ ท่านฮูดบอกว่าเป็นยาที่ทำให้เจ้าชายเมเนสสับสน ข้าไม่รู้ว่าเป็นพลังของเทพเซ็กชั่วร้าย เจ้าชายเมเนสจะเป็นเช่นไรบ้าง มินาไม่เป็นไร แต่ว่าหากข้าเดาไม่ผิด ไซลอดจะต้องส่งคนมาที่นี่แน่ ถึงตอนนั้นมินาคงเกิดเรื่องจริงๆ โฮเทฟ เจ้ายินดีที่จะช่วยมินากับข้าหรือไม่ อืม ข้ายินดี โลกในจิตใจของเมเนส เจ้าเป็นเพียงโอรสที่สองของฟาโรห์ไม่มีความสามารถได้รับตำแหน่ง เจ้าอยากร่วมมือกับข้าหรือไม่ ข้าจะช่วยให้เจ้ากลายเป็นฟาโรห์ที่รวมดินแดนอันอุดมสมบูรณ์นี้ให้เป็นหนึ่งเดียว ข้าไม่สนใจร่วมมือกับเทพชั่วร้าย แต่เจ้าชอบผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่หรือ ไม่เป็นฟาโรห์เจ้าจะแต่งงานกับนางได้เช่นไร เอ๊ะ ไม่เป็นฟาโรห์จะแต่งงานกับพี่เนสไม่ได้หรือ ใช่แล้ว มาสิ มานี่สิ รับพลังของข้า มินา อย่าฟังเขา เอ๊ะ พี่เนส นี่เป็นโลกในจินตนาการของข้า ท่านเข้ามาได้เช่นไร ฮิ เจ้าอย่าลืมสิว่าข้าเป็นเทพธิดาที่มีเวทมนต์ จะว่าไปแล้วเวทมนต์นี้มินาตอนโตเป็นคนมอบให้ฉัน มินา เรื่องระหว่างเจ้ากับเทพเซตชั่วร้ายไซลอดเป็นคนทำ ก่อนที่ไซลอดจะมารีบขับไล่เทพเซตชั่วร้ายออกไปเถอะ ท่านฮุสด้านหน้าเป็นที่ประทับชั่วคราวของเจ้าชายเมเนส ฝนตกเช่นนี้หาได้ยากมาก น่าเสียดายที่วันนี้เป็นวันสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายเมเนส เราเข้าไปกันเถอะ ท่านฮุส ท่านมาได้เช่นไร เจ้าหญิงโฮเทฟ ท่าน ขโมยของบางอย่างจากเทพเซตชั่วร้ายไปให้เจ้าชายเมเนส ข้าได้รับคำสั่งจากฝ่าบาทเพื่อปกป้องความสงบสุขของเทนนิสให้ประหารชีวิตเจ้าชายเมเนสที่ได้รับพลังชั่วร้าย ข้าจะต้องช่วยถ่วงเวลาให้พี่เนสและเจ้าชายเมเนสให้ได้ ฮึ เจ้ามีหลักฐานอะไรที่บอกว่าข้าขโมยของบางอย่างจากเทพชั่วร้าย ข้าไม่ชอบเจ้าชายไซหลอบจริงๆ เจ้าต้องใส่ร้ายข้าเรื่องนี้ด้วยหรือ หลบไป เอ๊ะเจ็บนะ เจ้าชายเมเนสได้รับพลังของเทพเซตชั่วร้าย ลองดูก็จะรู้ เจ้าชายเมเนส ฮะ หายไปไหนล่ะ เจ้าชายเมเนส ท่านอยู่ที่ไหน หากยังไม่ปรากฏตัวอีก กระหม่อมจะกลับไปทูลฝ่าบาทให้ฝ่าบาทเสด็จมาจับกุมท่าน อุปกรณ์ดำนั้นของไหเจ้าผลิตด้วยมิซิโยะ เวทมนต์นี้สามารถเข้าสู่โลกใน จิตใจของมินาได้แค่ครั้งเดียว ที่เหลือก็ต้องพึ่งพามินาแล้ว มินา ได้ทำได้ใช่ไหม มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ ก็ให้มินาใช้แล้ว ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว เมื่อ ฮะ พี่เนส อืม หวาน